ขอบคุณของขวัญด้วย
จะว่าไปช่วงนี้กระสุนมันก็แพงเนาะทำไมไม่เติมเซฟกับซีโกทีเฮล่ะ ลดสูงสุดถึง 30%กันเลยทีเดียว เอ๊ะแต่จะว่าไปมันก็ไม่ได้มีแค่เซฟนะครับที่ลดถึง 30%เนี่ย แพ็คอื่นๆก็ลดถึง 30%เหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนซีโกทีเฮกันเยอะๆนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าถูกปลอดภัยไม่ปล่อยให้คนเติมรอนานแน่นอนครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆเด้อ โยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเลยนะครับมาอยู่กับแบงค์บิดเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ และในวันนี้เราก็มากับปืน main ของเราอีกเช่นเคยนะครับใน live stream เพื่อนๆอาจจะเห็นจนเบื่อแล้วนะครับเจ้าปืน Fal กระบอกนี้เนี่ยได้ข่าวว่าปืน Fal season นี้เนี่ย nerf มาหนักมากๆนะครับทั้งแรงถีบทั้งอัตราการแม่นยำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Fal กระบอกเนี่ยจะเอาผมลงหรือเปล่าคลิปนี้ก็อาจจะตึงสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเอาไฮไลท์ตึงๆมาลงเลยนั่นเองนะครับผมไฮไลท์ปั่นๆไฮไลท์โยนๆเนี่ยดูได้ที่ live stream เลยนะครับรบกวนก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมคลิปเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปรับชม gameplay กันเลยครับ
เซตใหญ่เซตโตตะคิม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น กำลังรีบมา เราเข้าไปเปิดเทปก่อน
เย่โอ้ FPS เหลือ1
แบงค์ไม่มีแก๊สเหรอ
ปาไปแล้ว
เอาเหรอ
มันมาได้ที่ไหนหรอ
เฮ้ย
อันเนี้ยขน บอทมันยิงอยู่
ตัวแดง
เอาเยอะจัด เหี้ย ไปหาแกแล้วตัวหนึ่งตะคิม ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไม่ตายปะวะ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โหหมวกเป็ดยิงหมวกยิงเด้งเลยแต่แบงค์ อยู่ในสองตัวอยู่ในสองตัว
แล้วก็เรียบร้อยไปตาม step ครับลิงเจ๊กๆของเราเนี่ยตุยไปเป็นคนแรกอีกแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตะคิมก็บอกผมว่าแกเอามันดิแกเอามันให้สุดเลยไม่ต้องรีบได้เลยเวตึงแบบเนี้ยแบงค์ชอบ
หมดเลยแต่แบงค์
ตายตัวหนึ่งอะดิ
เอ้ยผมยิงหมวกหกแล้วมันเด้งวะ
เออ ไม่อันเนี้ยแม่งยิงหัวบอทยังไม่ตายเลยเมื่อกี้เนี่ย80อะ งงว่ะ
บอกเด้งเฉยเลยหมวกหก
หัวหก
เออผมยิงหมวกเป็ดเด้งเฉยเลย
หา option แป๊บนึง
และสิ่งที่เราต้องทำในตอนที่เราเหลือคนเดียวไม่ใช่การนั่งนิ่งนั่งรอนั่งดักนะครับแต่เป็นการหา option นั่นเองนะครับยิ่ง option เราเยอะเท่าไหร่โอกาสรอดเราก็ยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับถ้าเรามัวแต่นั่งรอนั่งดักเนี่ยศัตรูเขารวมหัวกันแล้วเข้ามาพร้อมกันเนี่ยเราตุยได้เลยนะครับเพื่อนๆ
แป๊บนึง กระสุนอะไรอะ
RPK หน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีครับเมียว
ไอผมก็เป็นคนห่วงของเพื่อนซะด้วยสิสิ่งที่ทำต่อมาไม่ต้องถามเลยครับแงะกระสุนเพื่อนใส่เซฟนั่นเองนะครับโอ้อย่างน้อยเนี่ยเราตายเพื่อนก็ยังได้กระสุนกลับไปนะครับ
มันไปคิวอะ
และสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับต่อมานั่นก็คือหาตำแหน่งศัตรูให้เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นการ snap check หรือการปาระเบิดให้เขาเปิดเสียงเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน
สถานการณ์เป็นไงแบงค์
หนุกดี
นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับตะคิมสวัสดีครับ
วิ่งหนีเฉย
เอาดีนี่แกได้ไง สวัสดีครับ
และในจังหวะนี้ผมก็ตัดสินใจที่จะวิ่งถอยออกมานะครับเพราะเพื่อนเขาเนี่ยน่าจะแจ้งแล้วว่าเราเจ็บเมื่อเขารู้ว่าเราเจ็บแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาต้องโถมเราอยู่ดีครับพยายามหาตัดสักตัวครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยโถม
สวัสดีครับพี่ชาย ใครเต็มที่วะ VS หน่อย VS ไหวก็เล่น
เหี้ยขึ้นขาวเฉย หมวกเป็ดตาย
ตายปะ มันตายเหรอ
เออ
โอ้ยพี่ชายนี่เห็นอย่างงี้ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับพี่ชาย เอก ยิงคนตายด้วยเหรอเดี๋ยว แต่แม่งเอกมันยิงคนตายปะ เอายิ้ม
ตายอยู่มั้ง โดนยัดอะดิ
เอาให้หมดเลย เดี๋ยวมันจะตึงโทษแต่ว่า ปล่อยเอเซอร์ไม่ได้เหรอ
น่าจะปลาแรกกันมั้งเมื่อกี้เนี่ยผมว่า ไม่เป็นไรเรามีของเติมเรื่อยๆ
รอจัดคำครับ เฮ้ย แบต ชาร์จไม่ค่อยเข้า ไม่หรอกรีบเองนี่แหละโอ้ยขอบคุณน้องขวัญด้วยครับแกก็จะส่งเยอะโพส เคยมีซีดี drop อยู่หน้าเซฟนี้เปล่าวะ ไม่เคยเห็นเดี๋ยวเขาบ้างเลยเนี่ยเซฟเนี่ย ตะคิมผิดด่าน ให้ผมไป map ไหน
ไม่เดินวะ
แกให้ผมไป
และในจุดนี้ผมก็ไม่รู้มุมของศัตรูเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาไม่เปิดจุดเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องหา
map ไหน
option เพื่อปาเช็คในจุดที่คิดว่าเขาน่าจะอยู่นะครับไม่งั้นเราเดินมั่วเดินตัวเนี่ยหน้าเรายู่แน่นอนครับ
แบบนี้แหละตัวจริงเขาเล่นกัน ตัวจริงเขาเล่นกันแบบนี้ดิ ดูเป็นปืนอะ ยิงทำไมแล้วไอ้ จิ้ว โอ้โห ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเล่นให้ เฮ้ยเอกแรงนี่หว่าเดี๋ยวเล่นรัวๆเลย โอ้โห ไม่เล่นด้วยแล้ว บอส
เจอกู6-1 10 นัดนี่แหละ ของมันดี
เอาแค่นี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเล่นเอกแกให้เลยผมว่ามันแรงว่ะผมว่ามันเกิดมาเพื่อผมว่ะปืนนี้ ขอบคุณของขวัญด้วยครับ
ไป
เก็บแล้วทุกปืนแต่แกเก่งแกพูดมาได้ไงวะว่าผมเก่ง แกพูดมาได้ไงนี้ ผมว่าแกคิดอีกรอบนึง
Very good
เยอะๆเลย
หมดแล้วตะคิมตีที่ยิงแก
ฮะ
หมดแล้วตีที่ยิงแก
เอา ก็พูดกิ่งเลยก็บอกก็จะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วไง
เอ้า
ไปเดี๋ยวเราเก็บของกันดีกว่าครับ ถ้าเกมนี้ไม่มีคนเข้ามากวนเนี่ย น่าจะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเลย น่าจะออกเป็นล้านเลยในเกมนี้
มาดูฝากกดหัวใจหน่อยครับ คนเรา
ไอ้แบงก์ก็ยังเอาเรื่องอยู่นี่หว่าโฟเนี่ย อ๋อเฮียโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจแม่งไปซ้ำศพเขาเฉย
ไอดีไหนไอดีใหม่ครับซื้อมา เอาตุ๊ดต้องเข้า ให้เป็นตุ๊ดอยู่นั่นแหละ ไม่อยากให้เข้าเลยไม่อยากให้เสียสายตาดีกว่า
ไม่เสียสายตาดีที่สุดแล้ว
อืม
คนเรามันทำเลสิกได้แค่ครั้งเดียวไงในชีวิตอะMK ซะด้วย ต้องแงะทิ้งเนี่ย M4 เสียดายแม่งของแต่งโคตรดี
กูตายแต่แบงค์
เออกดแล้วกดแล้วจะออกแล้ว
<chuckles> เหี้ยทนายยิงกูตายโอ้ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเขาคุยกันแล้วไงอุ้ยออกล้านหนึ่งได้อยู่ You kill me 6 tier me
ดีๆเหรอ
AEK it's me oh bro I'm so sorry bro
มาเดี๋ยวเรามาอยู่ในเกมที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่ายิงเยอะมากๆ แล้วก็คมมากๆด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ ผมเนี่ยได้บัฟครับ เปิดตาที่ 3
รับฟังได้ที่ไหนนะ แต่ผมยังต้องรอเลยไอ้เหี้ย
ขนาดช่วยอะไรไม่ได้อะขนาดสตรีมเมอร์ด้วยกันยังต้องรอเลย สตรีมเมอร์โดน
ขนาดนั่งคุยอยู่ข้างกัน
สตรีม
ยืนมานั่งคุยอยู่ข้างกันอ่ะ เฮ้ย
ข้างหน้าเราใช่
แต่แบงค์มีคนมาแล้ว อุ้ย ปืนเคาะยิงมาแต่แบงค์
เออ กูว่าเราตายแน่เลยว่ะตะคิม
เออระเบิดมาตึ้มนึงเนี่ยหายสองหายสอง บัตรครับพี่ชายครับขอร้องเลย ทีมงานเขาไม่ใช่ทีมงานระบบไงเขาเป็นทีมงานแบบ เขาทำอะไรไม่ได้หรอก ผมอยากไปทาปากแดงว่ะไม่ไหวละ เดี๋ยวผมลบให้นะเดี๋ยวผมไปทาปากแดงให้ แสบแสบปาก
เป้าอยู่ที่หัวมันก็ยิงไม่โดนเนาะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ผมไม่รู้ผมมาแล้วตะคิม
ตกตะแบงข้างหลัง
ใช่มันอยู่ข้างหลังไง
ไม่มีสโมกเดี๋ยวผมไปลบปากก่อนแป๊บนึง
และในจุดนี้ก็น่าเสียดายเลยครับ เสียตะคิมไปอีกแล้วครับผมเนี่ยคิดว่าตะคิมจะมีสโมกนะครับที่ไหนได้ตานี้แกลืมพกมานั่นเองนะครับ โอ้แย่เลยแบบนี้
บอสแบบไหนอะบอสแบบคนไหน
เฮ้ย
ข้างหลัง
เย้ย วุ่นวายกับกูจังเลยไอ้สไนนี่
คนดูฝากกดหัวใจหน่อยครับเตือนเนี่ย
แม่งช็อตกูจะยิงฟรีสักหน่อยไอ้เหี้ย เจอกู
มันหัว ใช่ปะ เออ เหลือตัวหนึ่ง
ขอปืนพกที่เป็นเจาะ5หน่อยได้ไหมครับ
สองตัว ปากดำมันน่ากลัวโพดว่ะ ตูนมาพร้อมตอมอก็ได้ตูนตอมอก็มาแล้ว
อืม
พี่จะไปกินข้าว
อืมใช่
ว่าผมจะไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวว่าคนดู
กินก่อนก็ได้แต่ตะมอสมาจะได้ขึ้นมาตะมอสไง
ไม่มึงก็กินเอาเลย
มันจะได้มีเวลาพักไง
เดี๋ยวอีกเกมนึงแล้วกันอีกเกมนึง เกมนึงอีกเกมนึง ให้มาพร้อมตะมอดเนาะ จะได้มาปะกันพอดี เต็มตี้อ่ะ ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวมานั่งดูแกแล้วผมจะไปกินข้าวเหมือนกันดิผมก็หิวเหมือนกันดิ แต่ผมไปกินข้าวก่อนได้ไหมล่ะไปกินมาใหม่
หวันเจี๊ยบ
ตอนแรกเนี่ยผมกะเคลียร์4ตัวนี้เก็บของออกแล้วแต่ที่ไหนได้เนี่ยข้างในเนี่ยมันออกมาตีเราครับเพื่อนๆทำให้ผมเนี่ยต้อง fight ต่อเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อเลยดีกว่าครับ
ตายปะวะ
ข้าวก็กินข้าวผ่านทูปไปหนึ่ง
<laughs> หญิงก็กินข้าว อุ้ย เฮีย มันอะไรขนาดนั้นน่ะไอ้หนุ่ม เออ
ทำไมคนหายหมดเลย
เว้ย โอ้นั่นแหละ
เจโรนี่เปิดตลอดปะครับใช่ครับเปิดตลอด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับกินเปิดช่วยเล็งปะครับเปิด ตะมัดไปไหนตะมัดไปอาบน้ำ อยากลงกระแสงบ้างแต่กลัวตี้เยอะคือยังไง กดเจอหลายตี้อะไรอย่างนี้เหรอ มันเจออยู่แล้วแหละ จ้าง6,000ได้เกมแกจะจ้างอะไรผมไม่รับฟาร์ม งดรับก่อนครับพี่ช่วงนี้ เดี๋ยวให้พวกมันให้พวกเนี้ย เวลานอนยังไม่ตรงกันเลย เวลาตื่นอะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเฮียเล่นไม่ได้ระเบิดหมด กระสุนก็หมด
หล่อ ยายเป็นคนสวย โอ้กราฟเขียวครับเป็นไงกราฟเขียวเขียวจ้าดอะแบบเขียวเวอร์ เมื่อก่อนผมเล่น PUBG ผมก็เล่นไอ้อันเนี้ยขึ้นตะขบอย่างเดียวแล้วผมก็ไปฝึกแต่ตลอด ส่วนตัวผมนะ ฝึก PUBG ไม่เสียตังค์ไงแต่ฝึกเกมเนี้ย เสียทั้งตังค์เสียทั้งหัว โอ้ขอบคุณของขวัญด้วยครับ มุมซ้ายประตูแดงเซฟฟรี กุญแจเหรอ
ไม่ try bro
มุมซ้ายประตูแดง
ยิงไป2ตี้ของขนาดนี้มีแต่เซตใหญ่ๆพูดได้คำเดียวครับว่าอิ่มมากๆแต่ของที่เรายิงไว้เนี่ยดันมาอยู่ในจุดออกที่เสี่ยงที่สุดนะครับนั่นก็คือเรดาร์นั่นเองเพื่อนๆยังจำเจ้าตัวสไนที่เคาะผมมาได้ไหมครับแน่นอนครับมันยังเหลืออยู่เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับมันจะมาปาระเบิดใส่ผมหรือเปล่า
ตอนเนี้ย จะไม่ไหวกับมันนะ
คนไหน donate ไอ้อะไรนะตาดำมา ขอเป็นตอนกลางคืนได้ไหมเพราะว่า ถ้าตาดำให้พี่อะพี่ผมก็จะลงแล้วนี่ โอเคไหม
ไม่คุ้มแกบอกไปดิ ใช่ปะไอ้คิม
อืมไม่คุ้มแกอะมันจะอยู่แป๊บเดียวอะไม่อยู่แป๊บเดียววิเดียวได้มั้งเนี่ย ผมจะลงแล้วเนี่ย สักแป๊บเนี่ย โอเคไหมพี่ชาย ขอบคุณของขวัญด้วยเด้อ ด้วยเด้อจ้า เหรียญบอสไม่เก็บเหรอจะคลิปไม่ได้เก็บครับ พี่เอารหัสไหมครับ แกขายเหรอรหัสอะ
ค่าน้ำครับ
หรือว่าอะไร
ค่านามโอ้ยขอบคุณครับน้องชาย
อะไรวะ
มันอยากได้อะไรขนาดนั้นวะ
ให้ผมซื้ออะไรอะ ซื้อ iPad ให้หน่อย
ค่าเน็ตครับ
ขอไปแล้วอ้าวเหรอ
ค่าเน็ตโอ้ยขอบคุณครับน้องชายพอก่อนพอก่อนน้องใจเย็นน้อง
กุญแจที่คุณได้มูลค่าเท่าไหร่เขาแปลภาษามาถามเลยวะ อย่า
นี่อยู่สัตว์นี่วะ
โอเค iPad Pro อยากได้ iPad Pro
มันก็อิ่มนี่แล้วมันออกมากันทำไมวะ
หยอกหยอก แกไปขอบมอสแซดดิเสียมอสอะ ออสแอดอะ ผมจะกินข้าวละ วันนี้ตามอสมาไหมมาครับมาอีกทีตอนไหนพร้อมตามอสเหรอครับน่าอาจจะมาทีหลังตามอสอะ ผมหากินข้าวก่อน เดี๋ยวจะรีบมา
เนี่ยตัวสไนมันจะเอาผมไม่ได้เลยนี่หว่า
เฮ้ยไปลงไลฟ์ก่อนคุณดูบ๊ายบาย เจอกันครับบ๊ายบาย ไอตูนไปพี่ชายมึงมาแล้วไปแล้วหากินข้าวก่อนบ๊ายบายครับคุณดูเจอกัน
อืม ไปยังไหวอ่ะ
<chuckles> ผมไม่มี donate content เลยว่ะ มีแต่ donate 150,000
อืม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 
หน้ากูพังหมดเลยสิวขึ้น
โอ้ยเฮียตกใจหมดไอ้สัตว์
ไหนตามอสมาแล้วตามอสจะไม่เห็นมาเลย
ค่าลูกอมครับ
ครับผม โอเคไอ้หนุ่ม ขอบคุณนะ
คนดูหลอกกูอ่ะ อันไหนตามอสมาละ
กระสุนอะไรอ่ะ ไหน
เฮ้ยในที่สุดก็ออกได้สักทีนะครับ เกมนี้จัดไป 8 ตัวออกไป1,200,000นั่นเองนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ